สบายดีท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ที่ติดตามรับชมสาวบ้านป่าเนาะ มื้อนี้สาวบ้านป่ากะสิตำหมากอันหมากกล้วยกับน้องสาวเนาะ หมากกล้วยตานีพี่น้อง มาเบิ่งมาชมกันเนาะว่า เวลากินเป็นหยังคือบ่จาม มีคนถามอยู่ว่า ต้องลอกแบบนี้มันออกนี่ ลอกคมมันนี่พี่น้อง แล้วมันก็สิ เวลาเฮากินมันก็สิบ่จามเนาะ บ่ไอบ่จามเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้น้องสาวหล้าของสาวบ้านป่าเนาะ เพิ่นสิ
เด้อพี่น้อง ตำกล้วยเด้อ กำลังสิตำ
กำลังสิตำนำกันกับน้องสาวเนาะ สาวบ้านป่าก็ถือกล้องพี่น้อง
พ่อบอกกินลูก
นี่พี่น้อง ตำกล้วยตานีนะของมักพี่น้อง ของมักสาวบ้านป่า อันนี้ก็สาวบ้านป่านะมัก มักคือกัน
พี่น้อง ก่อนสิเฮ็ดบ่ให้มันแหละเนาะ เฮาก็
ก่อนสิเฮ็ดบ่ให้มันแหละ
เทเกลือใส่บ่ให้มันแหละ
เพิ่นว่าเทเกลือใส่น้ำนะ
แม่น
เทเกลือใส่น้ำพี่น้อง
มือจังบ่แหละ
น่ะ มือก็สิบ่แหละ มีเทคนิคเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน
อันนี้สีมันเองเด้อพี่น้อง นี่บ่แม่นเฮาสิทาหยังใส่เด้อ
สีกล้วยตานีเนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินตำกล้วยตานีนำกันได้มื้อนี้ ตอนเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าว ก็สิตำกล้วยตานีกินส้มกินแซวนำกัน ตำใส่บักขามได้แล้วมันจั่งแซ่บ
แม่น ใส่มะขาม ใส่น้ำตาลแหน่จักหน่อย
แม่น
เปรี้ยวหวานนัวๆ
เปรี้ยวหวานพี่น้อง เปรี้ยวหวานนัวๆ อันคุยใบอันนั้นเด้
ใบอันหง
ใบบักฮง นี่พี่น้อง เฮากำลังเซาะลง
แม่น ผักขะแยงก็แซ่บได้
ผักขะแยงก็แซ่บได้
เสียงเพิ่น
มันมีในบ่เฮ้ย
ในอ่อนเด้ แต่มันได้กิน
กำลังยำกำลังตำเนาะท่านผู้ชม
กินแซ่บๆ เลยพี่น้อง คือมาติดเกี่ยวข้าวใหม่ๆ ก็กินแบบนี้แล้ว
มาเด้อ กิน
ตำกล้วยพี่น้อง เอาไปเบิ่งตำกล้วยเพิ่น เพิ่นตำใหม่ๆ สดๆ นะพี่น้อง กล้วยตานีพี่น้องเอ้ย ข้าวกะเบิด
แซ่บหลายจนข้าวเบิดเนาะ
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายจนข้าวเบิด น้องอเนย
เด้อพี่น้องมาเด้อกินตำกล้วยกับข้าว ตอนเที่ยงเที่ยง
อันนี้คือบ่าวต้นกล้าออนทัวร์เนาะเพิ่นก็มีซ่องคือกันเนาะพี่น้อง
ช่องออนทัวร์สตูดิโอ
อย่าลืมเข้าไปติดตามเพิ่นเด้อบ่าวต้นกล้าออนทัวร์สตูดิโอเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ว่าถืออยู่บ่
ออนทัวร์สตูดิโอซื่อ
เออออนทัวร์สตูดิโอเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นก็มีซ่องของเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เฮฮากันพี่น้องก็ให้เบิ่งแนวใหม่ๆกันพี่น้อง
แซ่บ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 พี่น้องเอ้ย
เด้อ
ๆน่ะ
ตำกล้วยตำกล้วยนี่
ทักซ่องกันหน่อยเด้อ
มันคือคำกินนะ พอใครมา
เนี่ยพออีกได้มา
แซ่บไปเลย
ไปต่
เห็นกันน้ำลายไหลเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแมง
ตำกล้วยตอนนี้ใส่มะเขือคืน
เอิ้นพี่น้องกินตำกล้วยทานีบ่เพิ่นยังว่าบ่เป็นพี่น้องหาก็ได้ปีหนึ่งเดือนเนาะ
ำน้ำเพิ่มข้าว
โอ้ย
ตำกล้วยตานีกับข้าวพี่น้องแซ่บๆ อยู่ห่มข้อน้อยเนาะพี่น้อง
อ่ะขึ้นต้นพ่อ
เดี๋ยวลุง
ได้มาได้
กล้วยเด้อ
เด้อ แซ่บไปเลยเนาะ
มันไม่ยากกินก่อน
โคตรแซ่บเลย
แก้มหูเลย เจ้ากระจามเลย
อยากอาย
เอาแก้วก่อน
แพ้ไอ้ก็เป็นป๊อบแต่ว่า
เป็นปอด อุ้ยของแซ่บ
โอ้ยอาย
มาข้อบ่
โอ้50,000หลายตัว
ของแซ่บนะปัด
นิ่ม
นี่น่ะ
นะพอห้างนิ่ม
ไป
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
มือ
ต้นข้อนี่เนาะก็มีหั่งมิมอีก
เออคักไอ้
เอาเห็นยาไก่เลย
เห็นบ่ เห็นนี่
แซ่บเลย มันได้มันได้ เบิดก่อนแล้วนี่
เข้มครับ
ไข่ลูกยอน
เบิดก่อนแล้วเด้อ
โอ้ใหญ่
เข้มไปแล้ว
รับสำคัญเขา
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เขาใหญ่กว่าตี เขาใหญ่กว่าไก่ยอน
เปรียบเขาจับสำคัญเขาไปสูงกว่าบัด
ตัวใหญ่กว่า
เราเป็นตัวปุ๊บ
อันนี้นั่งดีๆกว่าหมู่กินโตบัดนอน
นี่สองนะนะ
กินนมลาย
ส้มกินมา แซ่บทั้งสุด
ไม่ใช่เขียวเลยเหรอ
ก็กี่เรียนเลย
อาม่าบ่สิพอกนะ
เรียกมา คือ
เออ กินแซ่บ
ไปหาไฟแล้ว
บอกไป
บาจอยอะไรมาตำลังเพิ่นนั่งกินเลยแล้วพี่น้อง
ๆว่าตึกเพิ่นเนาะ
ไล่ตีกันตอนนี้กันบางกล้อง
เข้มแท้
บางกล้องกำลังสิตีกันว่าซั่น
ว่าที่แซ่บใช่ไหม
แซ่บพี่น้องเพิ่นตัวตัวเข้มมา แซ่บมันก็แซ่บนะพี่น้อง
อย่าเบิ่งว่าช่องเจ็ดเด้อตอนนี้เด้อ คุณบางกล้องเดี๋ยวตีกัน
ครับพี่น้อง
ตัวใดเชื่อเด้อบ่แรงน่ะ
แซ่บพี่น้องมามา
มามา
นี่คือแบบบัวไลนะ เบิดเราได้นี่นะ
บ่บุไรเตียงนี้ครับเราปีนเอาเตียง อย่าลืมเขาเบิ่งนางสันเด้อพี่น้องอยู่ช่องออนทัวร์สตูดิโอมันอยากเบิ่ง นางสัน
เพิ่นมีหนังสั้นให้เบิ่ง สตูดิโอเนาะ
บาตุกา
ออนทัวร์เนาะ
เออ
ออนทัวร์สตูดิโอเนาะเพิ่นมีหนังสั้นให้เบิ่ง
ห่วมบุเมื่อกี้ จะออก
เป็นปอบอ่ะ
เป็นฟอสเป็นฟอสเหรอ อันนี้เป็นฟอสเขาอะ ฟังพิษหรือว่าเป็นปอดว่าตอนมาเลย
เหมือน
เอาว่าเองนะ
ประมาณนั้น
ยกไอ้เป็นแต้นเป็นปอดใช่ไหมยิ่งพิษว่าเป็นปอดว่าต่อเลย
แม่น
นี่ละจามเนาะกล้วย
เบิ่งไหมเบิ่งจานกินมา
น้ำก็บ่ได้ยั่งพี่น้องเอ้ยความแซ่บสดว่าสั่นพี่น้อง
กินไปกินมาคนก็หายไปน้ำท่านผู้ชม คนหายไปแล้ว
พี่น้องผมลายเนาะเต็มถ้วยบักใหญ่
กินหมดท่านผู้ชม
พี่น้องเต็มถ้วยบักใหญ่
ให้มาก
อีกิ๊กอีบุ้ม
คนที่นั่งกินน้ำเกนคนที่นั่งกินน้ำกันนะหายไปแล้วท่านผู้ชม
ข้าวกระเบิดพี่น้อง
ตัดออกแล้วตัดคลิป
ทุกอย่าง
เพราะว่าตัดต่อ
แซ่บแห้งพี่น้อง แต่ยังบ่ยาพี่น้องน้ำยังบ่เบิด น้ำยังบ่เบิดพี่น้อง ความมัน ความนัวนี่ของมากพี่น้องเอ้ย
ที่หนึ่ง เย็นบ่
นัวแห้งพี่น้อง
เย็นบ่
กินไปกินมาจน เหลือแต่น้ำท่านผู้ชมมันแสบแฮง
ฝากช่องสาวนัดบรรณาหน่อยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดเข้าไปติดตามช่องสาวนัดบรรณาพี่น้องขอขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
มากินตำกล้วยตานีต่อพี่น้อง แซ่บเนาะอันนี้กล้วยตานีเนี่ยเป็นยังคือมีแต่น้ำมันนี่
สดสด
ตอนมันกินเบิดแล้ว
แซ่บปานนั่นเลย
แซ่บแล้ว
สุดยอดพี่น้อง
ขนาดมือกล้องยังน้ำลายไหลแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวสิ
ไหลไปก่อนเด้อจ้านะ
เดี๋ยวสิทิมกล้องแล้วท่านผู้ชมนี่
ไหลไปก่อนเด้อสิ
ไปใส่เคี้ยว สุดยอดพี่น้อง
สุดยอดความแซ่บเนาะ มื้อหน้าซื้อมาอีกเด้อมื้อหน้านะเด้อเพอเฮือนเฮาบ่มีกินกล้วยตานีพี่น้องก็เลยซื้อเพิ่นมาเนาะ ความมักพี่น้องเฮ็ดแต่นั้นแหละ
เบิ่งบรรยากาศตอน อยู่เที่ยงเนาะทงไห่ทงหน้าพี่น้อง
คึมๆนะคือฝนสิตกเนาะ
แบบคืมๆบรรยากาศดีดีๆพี่น้องเอ้ยคืมอย่าคือพ้นสิตกนี่พ้นสิบ่ตกห้ามเขาเฮาบอก
มันคึมแห้งดิแต่ย่านพ้นต้องห้ามข่าว
ย่านพ้นตกห้ามเขาเด้ เกี่ยวแล้วบัดอุกนั่นนี่แหล้วพี่น้อง
มันเกี่ยวจังอุกเนาะพี่น้องเนาะโรคอุกโรคอุกมาแต่ทางเด้อ
ต้องเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ต้องแล่นน้ำพ้นอีกเนาะ <coughs> พ้นก็สิห้ามเขาเพราะพ้นบัด สาวบ้านป่าก็เกี่ยวเขาในก็แล่นน้ำพ้นน้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อยนะ เพื่อสิแล้วพี่น้อง เป็นเดือนหัวจักสาวบ้านป่าเกี่ยวเขา
มันเกี่ยวข้าวสารเลย หยุดเกี่ยวยันพ้นหาม
พ้นห้ามพี่น้อง มีแต่แบบคันเกี่ยวปุ๊บเนี่ยก็อันนี้นำ ผักมาซองเถื่อแหละพี่น้องเกี่ยวตอนนั้นก็พ้นตกห้ามพี่น้องก็หยุดลายมือแต่มาเกี่ยวอีกนะพ้นสิตกห้ามอีกนะพี่น้องก็สิได้หยุดอีกนะพี่น้อง
เขาจนกอกันพี่น้องเลย
ข้าวนั้น
มาแล้ว
สาวอันนาดบรรณาก็สาวบ้านป่าเกี่ยวนั่นจนสิไปอยากได้เลยพี่น้อง
ล่ม
มันล่มเบิดนอนเบิดพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งสาวนาดบรรณาก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะว่าเขาล่มปูกันเป็นทางเลยพี่น้อง
อย่าลืมเขาไปกดเดินติดตามสนับบันหน้าได้อพี่น้องเด้อ จะเห็นเลยว่าเขาจะไปประหลัดปูสาดไว้เนาะพี่น้อง สนับบันหน้าได้เกี่ยว
จะเข้าไปปูสาดให้ยังบ่
จะปูสาดยังเบิดหายเลยพี่น้องเลย แฟนปันปีสัง
เขาไปรับปูสาดให้หน้า
ได้แล้วแท็กซี่
สามแล้ว จอดสี่ ท่านผู้ชมเท่านะ อยู่ทางหน้าติดรถไทยเตรียมลงแก้ข่าว
ไปค้นข่าวต่อพี่น้อง ไปค้นข่าวอีกแล้ว
เขาก็จะได้ลงเกี่ยวข่าวเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ก็บ่าย2 โมงเลยเนาะเขาก็จะลงเกี่ยวข่าวเลย
บางครั้งก็ต้องเกี่ยวข่าวเนาะอันนี้
ถึงเวลายามเกี่ยวข่าวเลยพี่น้องอันนี้เขาขึ้นมาพักเที่ยงเนาะ มื้อนี้เขาก็สิขอจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะพี่น้อง
ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี